คือจริงๆทุกงานเราก็ทำเพื่อเงินนะเนาะ <laughs> เพราะว่าเกือบทุกอย่างเลยมันก็ต้องใช้เงินซื้อมาเนี่ยตามที่เขียนไว้อะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการดูแลพ่อแม่ใช้หนี้ซื้อรถผ่อนรถผ่อนบ้าน บางคนมีคอนโดอยากได้ iPhone รุ่นใหม่อยากไปท่องเที่ยวอยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีเวลาแล้วก็บางคนก็อาจจะเลี้ยงดูลูกด้วยหรือว่าอะไรอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยอะยังไงก็ต้องใช้เงินเถียงไม่ได้หรอกเนาะมันคือแบบความจริงอะแต่ว่าทีเนี้ย อะไรมั่งอะที่มันให้เงินเราอะงานอะที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยเดี๋ยวแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเนาะว่าทำอะไรมาบ้างนะครับเอาเป็นภาพรวมแล้วกันเนาะอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น พนักงาน ตอนนั้นเนี่ยทำงานประจำอยู่ก็คือเงินเดือนประมาณ 15,000 ต่อเดือน แล้วทีเนี้ยงานเงินเดือน 15,000 เนี่ยมันก็ ทำเป็นงานประจำอ่ะแล้วก็รับเงินเดือนไปก็ไม่ได้แบบมี passion หรือว่าอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่เริ่มคิดก็คือแบบเราเริ่มมีคำถามในหัวตัวเองว่า เราจะทำอย่างนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่แล้วแบบเราเมื่อไหร่จะได้เที่ยวเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าเราอยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่บ้างเพราะว่าเราคือชอบกลับบ้านแบบทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อจำกัดต่างๆตอนที่ทำงานประจำแบบมันคือ เหมือนใครมาเป็นเจ้าของชีวิตเราอยู่อ่ะแบบต้องคอยมา ควบคุมแล้วก็ออก schedule งานอะไรอย่างเงี้ยให้เราต้องมาทำตามคำสั่งทำตามแบบกำหนดการหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามันก็เป็นประเภทที่ไม่ค่อยจะชอบอยู่ในกรอบซะด้วยสิเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ 15,000เนี่ยเราแบบไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแน่ๆเลยต่อมาเราก็เริ่ม move มาก็คือไม่ได้ออกซะทีเดียวแต่ว่าเริ่มมาทำเป็นลักษณะของฟรีแลนซ์บ้างแล้วก็ทำเป็น ธุรกิจขนาดเล็กบ้างแล้วก็ทำแบบอิสระอะไรพวกนี้เนาะก็คือทำควบกับงานประจำไปด้วยที่ก็ยังได้เงินเดือนอยู่แต่ก็ทางนั้นมันก็โชคดีที่ว่าเราต่อรองกับที่ทำงานได้เพราะว่ามันไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่มากเราก็เลยเหมือนแบบเป็นกันเองนิดนึงอันนั้นคือเราเลือกเองที่จะทำแบบนั้นไง แล้วก็พอมาทำตรงฟรีแลนซ์เนี่ยอันเนี้ยก็คือเงินเดือนเงินไม่ใช่เงินเดือนฟรีแลนซ์เนี่ยก็ทำมากได้มากเนาะอย่างเช่น ลงทุนทำแบบเสื้อผ้าทำแบรนด์เองทำแบบทำสบู่บ้างทำอาหารเสริมทำอะไรบ้างแล้วก็ มีงานแบบที่เป็นงานอิสระต่างๆที่มันไม่ได้ขึ้นกับไม่ได้รับเป็นเงินเดือนนะเนาะทำมากได้มากประมาณเนี้ยเคยทำร้านอาหารด้วยนะครับก็อันเนี้ยก็ได้เงินเยอะ5-6 หลัก เป็น 5-6 หลักเนาะแล้วก็เริ่มมีช่วงที่มันรู้สึกว่ามันก็ผ่านช่วงวิกฤตโควิดผ่านอะไรมาได้แต่มันก็รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงนะมันให้เงินไหมไอ้เงินเดือนเนี่ยไม่ได้ ให้เงินเยอะ อันเนี้ยไม่ได้ให้เงินเยอะแต่ว่าอันเนี้ย ให้เงิน แต่ว่าเวลาเนี่ยไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ก็คือใช้เวลาเยอะแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่มัน ถ้าเอาง่ายๆเรามองแล้วอะถ้าเราแก่ไปแล้วเราหยุดทำงานหรือว่าวันที่เราทำไม่ไหวแล้วอะสองงานเนี้ยไม่สามารถให้เราได้ เราก็เลยเข้าสู่เรื่องของการทำ business ก็เลยมาเป็นเรื่องของธุรกิจ ซึ่งเงินเดือนก็ยังรับอยู่ อิสระก็ยังทำอยู่ แล้วก็ <laughs> ทำธุรกิจด้วยอีกอย่างหนึ่ง ทีเนี้ยเรื่องของ business เนี่ยเราก็เหมือนกับช่วงที่เราทำงานประจำกับทำฟรีแลนซ์เงี้ยเราก็เริ่มแบ่งเวลาที่จะเรียนรู้เรื่องของ การเงินแล้วก็การทำธุรกิจแล้ว เราก็เลยมีประสบการณ์จากการ ลองผิดลองถูกมาหลายๆอย่าง แล้วก็มีประสบการณ์แบบเข้าใจชีวิตมาระดับหนึ่ง แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็เขาเรียกว่าฟังแบบพอดแคสต์เนาะแบบไฟล์เสียงอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้เราอะ เริ่มต้นธุรกิจได้ แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือ โชคดีที่ได้มาทำธุรกิจที่มัน ไม่ต้อง ลงทุนสูง ไม่ต้องมีทำเลหน้าร้าน ไม่ต้องมีความรู้และประสบการณ์ไม่ใช้ใบปริญญาอะไรเลย และสุดท้ายธุรกิจที่เรามาเลือกทำเนี่ย ไม่มีความเสี่ยงเหมือนธุรกิจที่เราเคยทำมา มันคือเรามาทำธุรกิจที่เป็น partner เป็น partner กับบริษัทใหญ่เลย แล้วก็คืออันนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนแบบได้เข้ามาทำด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงหรืออะไร เป็น feel ประมาณว่า มีอะไรทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วอะเหลือแค่เราอะมาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วก็เริ่มทำเงินได้เลย แล้วตรงเนี้ยมันก็สามารถกลายเป็นแบบ passive ได้ด้วย ซึ่งไอเดียของธุรกิจตรงเนี้ยคือทุกธุรกิจอะมันจะเป็นสุดท้ายมันจะเป็น passive ได้หมดแหละ เพราะว่าเราจะคิดต่างจากตอนเป็นพนักงานหรือว่าตอนเป็นฟรีแลนซ์มากขึ้นแล้ว เราคิดว่าเรามาสร้างแบบสร้างระบบเป็นเจ้าของระบบให้ระบบธุรกิจเนี่ยมันทำเงินเข้ากระเป๋าเรา โดยที่แม้กระทั่งตอนที่เราวันที่เราหยุดทำงานวันที่เราไม่สบายหรือว่า ช่วงที่เรากลับบ้านช่วงที่เราแบบหลับอยู่ก็มีเงินเข้ามาในกระเป๋าแทบจะตลอดเวลาเลย ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าเราก็มองเห็นว่าในระยะยาวเนี่ยธุรกิจแบบเนี้ยมันสามารถที่จะกลายเป็นแบบ Big Stream หรือว่าเป็นรายได้แบบช่องทางที่มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใน เราคิดถึงตอนจบอะความคุ้มค่าคือทุกงานน่ะมันเหนื่อยหมดแหละตอนพนักงานประจำนี่ก็ใช้สมองเยอะมากเป็นงานที่แบบ เกี่ยวกับการวิเคราะห์เกี่ยวกับการสอนกันต้องเตรียมงานต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นมันคือทำมากหนักแค่ไหนก็สุดท้ายก็คือเงินเดือนก็เท่าเดิมอะเนาะแล้วก็ช่วงใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีค่าคอมมั่งพอหลังๆมาก็ไม่ได้มีพวกค่าคอมมิชชันอะไรเพราะว่าผ่านช่วงโควิดมาส่วนของฟรีแลนซ์เนี่ยก็ รู้เลยว่าถ้าหยุดทำเงินหาย ถ้าหยุดทำก็คือหาย ส่วนร้านหรือว่าแบรนด์อะไรที่เคยเปิดมา เราปล่อยไม่ได้ เราต้องอยู่เอง เราต้องคุม คือทิ้งไม่ได้อะ <chuckles> ง่ายๆ เหมือนจะดีนะ แต่ว่ามันหยุดทำไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปไหน แต่ว่าตรง business เนี้ยก็ข้อดีตรงที่ว่าเรามาทำเป็นแบบออนไลน์ด้วย พอทำเป็นออนไลน์ปุ๊บ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแบบ portable หมดเลยอะ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบพกธุรกิจของเราไปได้ทุกที่เลย โดยที่เราไม่ต้องมากังวลเรื่องของแบบลูกน้อง ลูกจ้าง แบบโรงงาน ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องของบัญชี การสต็อกของ การแบบจัดส่ง หรือว่าการที่จะต้องมาคิดโปรโมชั่น การตลาดหรืออะไร คือเรื่องยากๆทั้งหมดอะ บริษัท partner อะเขาทำไว้ให้หมดแหละ เราก็อย่างที่บอกเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทำตามระบบ แล้วก็ทำเงินได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะตอบโจทย์ตรงเนี้ย <chuckles> ออกมาเรื่อยๆ ตรงเนี้ยก็เลยมองว่ามัน ยั่งยืนกว่า อันนี้ก็เลยมาแชร์จากมุมมองของคนที่เคยเป็นทั้งพนักงานประจำเป็นลูกจ้าง แล้วก็ทำแบบอิสระมาด้วย แล้วก็มาทำ business ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังเป็นแบบพนักงานประจำอยู่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์รู้สึกว่าทำไปแล้วแบบทำมากอะก็ได้เงินเยอะนะบางอันน่ะ แต่ว่ามีอยู่ช่วงที่มันเหนื่อย แล้วก็เริ่มมาคิดได้ว่า เราจะเหนื่อยแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ แล้วถ้าวันหนึ่งเราหยุดทำแล้วเงินหายไปหรือลดลงลดลงเรื่อยๆแน่ๆเนี่ย อันเนี้ยเราก็จะไม่รอให้มันถึงช่วงเวลาที่มันเป็นวิกฤตเนาะ เราก็ต้องรีบคว้าโอกาสบางอย่างไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ